การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษารายละเอียดก่อนการลงทุนทุกครั้ง
ในที่สุดผมก็มีวันนี้นะครับ จากการทำงานหนักอย่างมากมายในการ ของบจากบอร์ดในที่สุดเราก็มีกล้องโซนี่ตัวนี้ที่ทีมงานเราถืออยู่นี่ไม่ใช่รถเรานี่ไม่ใช่รถผมแต่ว่าตอนนี้ผมอยู่ที่โรงเรียน King College แขกรับเชิญของเราวันนี้เขาเป็นผู้ปกครองของเด็กที่อยู่ที่โรงเรียนนี้เป็นถึงระดับผู้บริหารนะ แต่ต้องขับรถมาส่งลูกเองไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรสงสัยรักลูกมากเดี๋ยวพาไปเจอกับเจ้าของรถคันนี้กัน พี่เหม็งจาก KT Ventures ครับ 20 บาทเข้ามา
อยู่เห็นนี่ปะไอ้นี่คือแมลงหวี่ เอาไว้เลี้ยงกบ Tesla สำหรับพี่แล้วมันเหมือน iPhone ติดล้อ
ผู้ชายคนนี้ทำไมพูดเยอะจังวะ
ไอ้เชี่ยจริงดิวะพี่แม่ง introvert นะเว้ย
ไม่เอาละฮะวันนี้คุยกับพี่เหม็ง นี่เดินข้างๆเฮนโดตอนอันนี้เดอะแมท เหม่งเนี่ยนะฮะถือว่าเป็นสารตั้งต้นที่สำคัญเลยในการก่อตั้ง FINNOMENA ให้มีทุกวันนี้เขาน่าจะนั่งรอ ลูกอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง จริงๆไม่ต้องจัดภาพนี่นั่งอยู่นี่
เอ้า
นั่งอยู่นี่
สวัสดีครับพี่แบงค์
สวัสดีครับพี่เหม่ง อ่ะพี่เหม่งแนะนำตัว
ครับผม
อีกสั้นๆอีกทีหนึ่งให้กับคนดู Mr. Messenger Walk เขารู้จักหน่อย
ครับผมสวัสดีครับผมพี่เหม่งนะครับก็เรียกว่าอะไรดีเป็นพี่ใหญ่แล้วกันในวงการสตาร์ทอัพแล้วกันนะครับตอนนี้ปัจจุบันก็ดูแลในหน่วยงานของ KT Venture Capital ก่อนหน้านี้ก็เป็น MD ของ Dtac Accelerate นะครับก็ไปเจอ FINNOMENA ตั้งแต่ยุคนั้น
จริงๆพี่กับพี่เหม่งเนี่ยรู้จักกันตั้งแต่ตอนพี่เหม่งอยู่ที่ Citibank ถ้าความรู้สึกแรกนะ ผู้ชายคนนี้ทำไมพูดเยอะจังวะ
ไอ้เชี่ยจริงดิวะพี่แม่ง introvert นะเว้ย
ไม่ถือว่าเป็นผู้ชายแบบเฮ้ย active พูดเยอะแบบว่าเป็นถ้าเป็น
เออ เชี่ยแม่งหลอกดอกด่างกูพูดมากเนี่ย
ไม่ก็แบบว่าเป็นคนที่แบบว่าเขาเรียกว่าขับเคลื่อนมวลชนได้ จนกระทั่งเหตุการณ์สำคัญนะที่ทำให้เราสนิทกันมากขึ้นคือเราไปดูบอลด้วยกัน
ตอนที่มีนัดชิงชนะเลิศไอ้ลิเวอร์พูลกับมาดริด
เราไม่พูดถึงผล
ไม่พูดดิพูดทำไม
คาริอุสซองแตก
ไม่จริงๆวันนั้นมันก็ฟินนะคือถ้าช็อตซาร่าไม่โดนในลามอสมันดึงแขนก็ไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้
พี่พูดอย่างนี้เดี๋ยวแฟนเรอัลมาดริดเขาบอกมันเป็นอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุหาอะไร โทษครับ คัดได้ฮะ อุบัติเหตุอะไรมันไม่อุบัติเหตุมันดูตั้งใจเต็มๆตำแหน่งที่เขาดึงมันอยู่ต่อหน้าต่อตาเราเลย
แต่ช็ อตตอนแรกที่เราได้ตั๋วเข้าไปอ่ะเราไปนั่งกันที่เรอัลมาดริดนะ
โอ้โหแล้วชุดสีแดงอ่ะไลฟ์โซนนั้นแม่งสีขาวอ่ะ
ไปนั่งโซนนั้น แดงแดงอยู่หย่อมเดียวแล้วขาวแล้วเอายังไงดีวะ
แม่งแบบไม่ไหวอ่ะเสียวมากอ่ะ
จนกระทั่งกรุ๊ปพี่ยอดวงในเขาบอกเฮ้ยไปอยู่อีกข้างทางฝั่ง
เออ ไม่งั้นโดนตีนอ่ะ
ไม่งั้นโดนไม่งั้นโดนบูลลี่อ่ะเพราะว่าแมตช์นั้นเล่นไม่ดีผมกับเจษมีความคิดกันว่าฟินเทคมันเริ่มน่าจะมาในเมืองไทย
เออคือแบบ อ่า
แล้วก็เลยมีโทรไปหาพี่เหม่งเว้ย
อ่า
โทรไปหาพี่เหม่งว่าเฮ้ยพี่เหม่ง จะทำสตาร์ทอัพเนี่ยทำยังไงวะ พี่เหม่งก็โทรมาถูกคนแล้ว ก็นี่ไงเป็นคน run Accelerate
ก็เลยชวนเข้าเลย
อยู่ dtac ก็เลยชวนเข้ามาเลยบอกแล้วเข้าแล้วมันจะดีเหรอ พี่เหม่งเขาให้logic อย่างนี้ว่า ถ้าเราจะโตอย่างก้าวกระโดด เราจะโตอย่างเร็ว มันต้องเปลี่ยนวิธีคิด ถ้า you ทำแบบเดิมมันก็โตแบบเดิม แล้วก็raise ตังค์จาก V ส่ง VC บอกว่าเดี๋ยวพี่เอาด้วย ซึ่งตอนนั้นคือมีแค่ไอเดียด้วยนะทุกคนพอมันเข้ามาในแคมป์นั้นน่ะ มันก็ให้รู้ว่าเราไม่จำเป็นต้องหาของที่ถูก พี่เหม่งจะบอกว่า fail fast ใช่ไหมก็คือว่ามึงผิดให้เยอะเข้าไว้อะเดี๋ยวมันจะเจอสิ่งที่ถูกเอง
ใช่ ถูก คือจำได้วันนั้นที่พี่เจษพี่แบงค์บอกกับพี่ว่าผมทำให้คน 70 คนรวยขึ้นเป็นระดับหมื่นล้านได้
อ๋อ
เพราะตอนนั้นพี่เจษเขาอยู่ CMB Principal Manage เงินคนที่มี wealth เยอะๆ แค่ 70 คนมีเงินระดับหมื่นล้านได้
อ่า
ผมอยากทำให้คนไทย 70 ล้านคนเนี่ย มีเงินแค่พอเกษียณอายุ คือแบบโหพอฟังอย่างเงี้ยมันโคตรขนลุกเลยอะคือแบบเอ้ยนี่แหละ vision แบบนี้เราต้องการ founder แบบนี้แหละแล้วเดี๋ยวมาปรับกันในแง่ของเทคโนโลยีหรืออะไรต่างๆนั่นคือ
อืม
pitch เดียวที่แบบพี่ฟังแล้วโอ้โหแม่งอินว่ะ แล้วตัว
อืม
you กับเจษเองแม่งคน follow ใน Twitter follow ใน Facebook หรือว่าในพันทิปอะไรแม่งเยอะมากอยู่แล้วคิดว่าถ้าจะมี founder สักหนึ่งคนบนโลกใบนี้ที่ทำเกี่ยวกับฟินเทคแล้วมันทำขับเคลื่อนได้ก็ต้องเป็น 2 คนนี้วะ
โอ้โห
เฮ้ยนี่เรื่องจริงไม่ได้อวยแค่ 70 คนรวยเป็นหมื่นล้าน
อ่าอ่า
70 ล้านคนมีเงินพอเกษียณอายุโอ้โหเชี่ย คือแม่งไม่รู้คิดมาก่อนจากบ้านหรือเปล่าแต่พอฟังแล้วแม่งโดนแบบจัดๆอ่ะครับ
แล้วพี่เหม่งก็ดูเป็นคนที่อินในสาย tech ไม่ใช่แค่เรื่องฟินเทคอย่างเดียว
ใช่ใช่
ถ้ารู้จักพี่เหม่งอยู่แล้วพี่เหม่งก็จะเป็นสาวก Apple
แน่นอน
ตัวยงเลย
แน่นอน
คือเรียกได้ว่าคือเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่
ไม่ใหญ่หรอกแต่เงินกูใหญ่อยู่ในนั้น
กับอีกตัวหนึ่งซึ่งเมื่อกี้ผมไปถ่ายรูปกับมันมาแล้วนั่นก็คือ Tesla Model Y
ใช่ก็อันนี้แม่งเงินมาจาก Apple เลยคันนี้
พาไปดูกันหน่อยไป
ไปครับไปครับ
ก็ต้องมีสติกเกอร์ Apple ที่แถมมากับ
เอาก็ให้
iPad ด้วย
ที่ก็ให้รู้ว่ารถคันนี้ได้เงินมาจาก Apple รุ่น Apple มาซื้อไง
อ๋อขับไปแล้วประมาณเท่าไหร่ระยะเวลา
น่าจะ 6,000-7,000 โลแล้วอ่ะ
เอาละฮะ ตอนนี้เราอยู่บนรถ Tesla Model Y ของพี่เหม่ง ผมดูใน YouTube อะเห็นรถจริงเนี่ย มันมีบางอย่าง ที่ไม่เหมือนกัน
เช่น
อย่างเช่นไอ้ตุ่มนั้นอะไอ้ตุ่มสี่ตุ่มนั้นตุ่มสี่ตุ่มนั้นเดี๋ยวกล้องให้กล้องเขาดูหน่อย
อ๋อปุ่มเซ็กซี่ปุ่มเซ็กซี่
นี่ตุ่มนี้
S E X Y
มาจากอะไร
S คือโมเดล S
อ่าฮะ
E ตัวนี้คือเป็นเลข 3 ก็คือโมเดล 3 แล้วก็เป็นไอตัว X แล้วก็ตัว
แต่มันติดลิขสิทธิ์ XY
Y
แต่ว่าใน รถ standard มันไม่มี
ไม่มีอันนี้ซื้อเพิ่ม
อันนี้คือ ไปติดเพิ่ม
ติดเพิ่ม
เพื่ออะไร
คือหลายๆคนเนี่ยการใช้ Tesla หลายคนอาจจะเคยชินกับการใช้รถสันดาปมาก่อนเนาะ
อ่าฮะ
การปิดกระจกเนี่ยมันต้องกดปุ่มที่ 1 ปุ่มที่ 2 เพื่อโฟกระจกอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าฮะ
แต่บางครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่าการทำอย่างนี้มันเหมือน friction มันหลาย step เราก็กดแม่งปุ่มหนึ่งจบเลย
อ่า
คือพูดง่ายๆว่าจริงๆมัน set up หลายได้หลายอย่าง รู้สึกในแต่ละปุ่มเนี่ยมันจะ set up ได้
ซึ่งมันเชื่อมด้วยสัญญาณบลูทูธกับตัวรถ
บลูทูธปุ่มหนึ่งมันจะ
อืม
set up ได้3 step แล้วก็กดยาว ในนั่นหมายความว่าปุ่มหนึ่ง set up ได้3คำสั่ง
อืม
มี4ปุ่มแต่พี่มีหมด6ปุ่มนะมีซ่อนอีก2ปุ่มมีเพราะฉะนั้น6ปุ่มพี่เนี่ยจะ set up ได้ก็6 3 18 18คำสั่ง
อ่า
กรณีที่อันไหนที่เราใช้บ่อยๆแล้วเราชินเราก็สามารถใส่เข้าไปได้คือจริงๆไม่ใช้ก็ได้แต่เหตุผลที่ใช้เนี่ยเพราะเมีย
ยังไงยังไงยังไง
คือเมียก็จะลงแบบเอ้ย จะปรับแอร์เมียก็ต้องมานั่งกดแล้วก็เลือก
แล้วเขาก็ไม่สะดวกเขา
มัน แต่เขาต้องกดนู่นกดนี่กดเพิ่มกดลงเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วอ่ะโอเคไม่สะดวกใช่ไหมได้ปรับให้ปิดกระจกก็เหมือนกันเมียขับรถเข้าบ้าน
อือฮะ อ่าฮะ
เมียบอกมันต้องมานั่งกดกระจกมันไม่ทันก็ติดอะไรในรถคันนี้ที่ได้เพิ่มขึ้นมาครับบอกได้เลยว่าถ้าเมียไม่ approve ไม่ได้เพราะฉะนั้นก็จะเกิดจาก pain point ของเมีย pain point
ชีวิตพี่ดูขับเคลื่อนด้วยเมียนะ
ถูกต้องอันนี้คือเรื่องจริง
เมียเป็นช้างเท้าหน้า
ช้างแบบไม่ใช่ช้างเท้าหน้าไง
เป็นควานช้างด้วยซ้ำไป
เป็นควานช้างแล้วเราเป็นช้างทั้งสี่ขา เมียบังคับซ้ายขวา
แล้วลูกอ่ะ
ลูกเป็นคนที่นั่งอยู่บนช้างกับเมีย
นั่ง
Tesla ก็ไปบอกเมียว่าเนี่ยมันประหยัดน้ำมันได้เดือนละหมื่น ซึ่งเป็นเรื่องจริงคือน้ำมันอย่างคันเก่าอย่างเกียร์คานิวัลพี่เนี่ยจริงๆมันก็ประหยัดแล้วนะแต่พี่วิ่งเยอะไงก็ตกแล้วเดือนละหมื่นหนึ่งประมาณละกัน
อืม อืมอืม
น้ำมันดีเซลตอนนี้พอมาขับ Tesla ปุ๊บก็ตกค่าไฟชาร์จตกเลยเดือนละพันกว่าบาท 2,000
อ่า
คือก็บอกก็คำนวณให้เมีย 8,000 ต่อเดือนใช่ไหม
อือฮะ
คูณเข้าไป12ใช่ไหมปีนึง 84,000 เกือบแสน
อ่าฮะ
แล้วพอเมียเริ่มเห็นภาพเกือบแสนติดโซลาร์เซลล์ประหยัดเท่าไหร่อีกเราสามารถชาร์จไฟฟรีอีก
อ่าอ่า
เราขอ approve budget มาเรื่องพวกนี้ก็เอาเรื่องความคุ้มทุนเป็นหลัก
อ่าฮะ เรื่องประหยัดน้ำมันเนี่ย EV มันก็เป็นจุดเด่นของ EV อยู่แล้วไม่ว่าแบรนด์ไหนก็แล้วแต่พี่เหม็งแต่ทำไม Tesla มันถึงเป็นแบรนด์ที่พี่ดูพี่เชื่อว่ามันประหยัดมากกว่าที่อื่น
ก่อนหน้านี้ก่อน CEO คนก่อนของ Toyota ที่เพิ่งลงจากตำแหน่งไปให้ทีม R&D เขาอะไป reverse engineer Tesla มา
อือฮึ
คือเอา Tesla มาแล้วแกะแม่งดูให้หมดเลยหลังจากดูแล้วประมาณเดือน2เดือนไม่รู้เท่าไหร่แหละแล้วก็กลับมาบอก
อืม
CEO ว่าเนี่ยเทคโนโลยีเราตามหลัง Tesla อยู่8ปี Tesla สำหรับพี่แล้วมันเหมือน iPhone ติดล้อนี่อัปเดตซอฟต์แวร์แม่งบ่อยกว่า iPhone อีกนะมันไม่ใช่บริษัทขายรถมันบริษัทขายเทคโนโลยีซึ่งเมื่อเทคโนโลยีนี่แม่งมีล้อติดมาสี่ข้างเราก็เลยมีความเชื่อว่าถ้าเราอยู่กับ
อือฮึ
Tesla เราจะอยู่ up to date ตลอดเวลาในแง่ของเรื่องเทคโนโลยีการขับขี่เทคโนโลยีการwhatever อะไรก็แล้วแต่ที่มันอัปเดต
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องแค่ประหยัดน้ำมันอย่างเดียวเราซื้อเทคโนโลยี
ใช่ใช่ ใช่
ซึ่งเทคโนโลยีที่ดีพี่หมายถึงว่าประสบการณ์ในการขับขี่ที่ดี
ใช่
และความปลอดภัยที่มากขึ้น
เขามีการ test กันที่ยุโรปว่ารถที่แบบถูกชนอ่ะด้านข้างนะแล้วชนให้คว่ำเลยอ่ะแทบจะทุกคันไปหมดนะยกเว้น
อืม
Tesla เพราะว่า Tesla มันถูกดีไซน์
เพราะว่า Tesla ไม่ได้ถูกทดสอบด้วย
ไม่ทดสอบสิวะ
ชอบเรื่องหนึ่งปกติเวลาเราอยู่ในรถอ่ะเราจะไม่กล้าตดแบบมีเสียงแต่มันจะมีกลิ่น แล้วในบ้านอ่ะเราก็จะหันไปถามกันใครตดอ่ะ มันจะไม่มีใครใช่ป่ะคราวนี้ถ้าเป็นเราเนี่ยมันระบุได้ด้วยว่าให้เสียงมันออกมาจากฝั่งไหนตอนเราจะตดอ่ะ ให้ย้ายเสียงไปที่ฝั่งนั้นแล้วกดแป๊ดมันจะเป็นเสียงลูกชายเราทันที แล้วเราจะบอกได้ว่าลูกชายเราตดทั้งที่เป็นกลิ่นของเรา
เราแอร์นะ เสียงไม่ได้ยิน พี่ชอบในมุมว่าตอนที่เราขับไอ้ autonomous อะ enhanced autopilot คือเราตั้งให้มันขับเองเลย
พี่ซื้อตัวซอฟต์แวร์บวกเพิ่มมาด้วย
ใช่เสบวกเพิ่มบวกเพิ่มให้มันเปลี่ยนเลนเองเลยโดยที่มันก็ suggest เราแต่เราต้อง confirm นะว่าแบบเอ๊ะเดี๋ยวจะออกซ้ายเดี๋ยวจะออกขวาละเงี้ย
ผมเพิ่งอ่านข่าว Morning Brief เมื่อเช้านี้เลย
ว่า
ไม่ ดู Morning Brief ในนี้ได้ไหม
ได้ได้นี่ไง
ได้เหรอ
โธ่ นี่
ยังตามพวกเราอยู่ใช่ไหมพี่เหม็ง
ตามสิครับนี่เดี๋ยวให้ดู library เลยไหนมานี่เปล่านี่ไหมนี่ไหม
อ๋อ
ปรับตัวลงไป 0.09%ครับ
นี่ดู Morning Brief ในรถได้ด้วยในข่าวเมื่อเช้านี้เลย
เบียดใครอ่ะ เมื่อวานนี้เนี่ย
BYD ตอนนี้เป็นยอด EV ขึ้นมาลดอันดับหนึ่งแล้วแสดงว่าคนใช้ BYD เยอะ
ใช่ดิ
BYD เทคโนโลยีแสดงว่ามันก็คุ้มดิ
BYD เป็นหนึ่ง choice ที่น่าสนใจ เพราะด้วยราคานะครับแล้วก็
อืม อืม
economy of scale
อืม
แล้วก็เรื่องเทคโนโลยีแบตเตอรี่ของเขาซึ่งเป็น Blade แบตเตอรี่
เบลด
ซึ่งถามว่าดีมากก็คือดีมากพยายามอีลอนพยายามจะเข้าไปซื้อไอ้ patent ของ
โดยซ้ำไปจะเปลี่ยนด้วยซ้ำ
Blade ด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ยคือคราวนี้มันก็ย้อนกลับมาดูเรื่องซอฟต์แวร์ละเออ
อืม
long term มันได้ขนาดไหน แต่ถ้าถามว่าเป็นรถที่คุ้มค่าไหมพี่เชื่อว่าเป็นรถที่คุ้มค่านะแล้วยิ่งเดี๋ยวเราออก
อืม
Dolphin ออกอะไร Seal อะไรออกมาซึ่งราคาต่ำล้านหมด แล้วอยู่ range ระหว่าง500,000ถึง900,000อย่างเงี้ยพี่ว่า make sense
อืม พี่เหม็งจะพาเราไปคุยที่บ้านแก
อืม
สบายๆ
ไปทำงานอะไรจริงๆอ่ะ
ในระหว่างนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะตอนขึ้นทางด่วน พี่เหม็งจะเปิดโหมด Full Autopilot
อืม
ให้เราเห็นนะประสบการณ์การนั่งของเราว่าเราจะเป็นยังไงกันบ้างอ่ะเดี๋ยวเราทุกคนตามกันไป
อันนี้โหมด chill โหมด chill
ผมชิวเลย
เออ
จะมันจะมั่นใจขึ้นเอา
standard ไหมลอง standard ไหม อ่ะ เนี่ย standard เดี๋ยวแล้วมันจะพุ่งกว่าเมื่อกี้ปะ เห็นปะ
มันว่ะมันต้องกดอะไรยังไงก่อน
มันแค่ตบการคันเร่งลงไปสองที
ครับ
แล้วตรงนี้มันจะขึ้นมาว่าเป็น autopilot อ่ะเดี๋ยวดูนะ
ตบใกล้ๆคันเร่ง
อ่ะปล่อยละ มันก็ไปหมดละ
อ๋อแล้วจอ
แล้วพี่ เนี่ยมันจะขึ้นเป็นอย่างนี้ว่า autopilot แต่พี่ปรับความเร็วได้
นี่มันเล่นใน Mario Kart ดิ
เออ
ใช่ใช่ใช่ กล้องแม่งชัดมากเลยว่ะ
แต่ตัวใหม่ที่ออกมากล้องไม่ชัดกว่านี้อีกนะถ้าไม่ได้เป็นรถครอบครัวขนาดนั้นแบบ
ก็สามอ่ะ
ก็สามไปสามแล้วก็เริ่มต้นไปเลยจบคุยกับเซลล์ของ Tesla สมมติว่าอยากได้นู่นได้นี่ใช่
อ่า
เซลล์บอกว่าเออมันไม่มีพี่วิธีที่ง่ายสุดคืออะไรวะพี่ทวิตเตอร์หาอีลอน
<laughs>
ปีทุกปีเสียค่า maintenance รถเท่าไหร่ รถ
อ่ะไม่ต่ำกว่า34,000
อ่ะสมมติ40,000รู้ใช้รถประมาณกี่ปี5 ปีป่ะ
ใช่
40,000 5 ปีเท่าไหร่200,000ป่ะ
อืม
ประมาณนั้น
ครับพี่
ก็บวกค่ารถเข้าไปมันก็อันนั้นก็ซื้อ
แล้วก็มีน้ำมันอีก
ค่ามันอีก
เออว่ะ
ก็จบแล้วเนี่ย
จบเลย
จากเครื่องยนต์สันดาปมันมีอะไรประมาณ20,000ชิ้นใช่ป่ะของ Tesla แม่งเหลืออยู่แค่200ชิ้นเองเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าคือ you ไม่ได้มีอะไรต้องซ่อมไงคือไม่มีกำหนดระยะการเช็คระยะแล้วอะคือเรายังเคยชินกับว่าทุกหมื่นโล
อืมอืม
อ่าอ่าอ่า
ทุก หมื่นโลเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนู่นนี่ฮะอีลอนแม่งทวิตมาล่าสุดบอกว่าเนี่ยของอย่างของประเทศไทยอะ
อ่าอ่า
ถ้า you มีปัญหา you ให้เข้ามาสิ่งที่ you ต้องทำคือเติมน้ำกระจกอะ นั่นหมายความว่า maintenance cost แม่งหายไป ค่าน้ำมันหายไป กลายเป็นว่ารถ segment อย่าง DSC พวกนั้นจะถูก disrupt ละ พวกว่า Altis Camry มันก็โดนโมเดล 3 โดนไอ้ BYD Atto 3 ไปเรียบร้อยแล้ว
อ่าฮะ
ถ้าเป็น Benz BM รถยุโรปก็โดนโมเดล Y โมเดล X โมเดล S แทบจะทุก segment ตอนนี้เหลือ segment ถูกๆแล้วไง500,000อ่ะ เออกลุ่มแบบไอ้ entry level อ่ะ ถ้ามาตัวนี้นะพี่ว่ากินหมดเลย
เอาละฮะตอนนี้เราอยู่กับคุณเหม็งสมโภชที่แอนฟิลด์ดูบรรยากาศของห้องทำงานของพี่เหม็งนะมีทั้งเสื้อที่มีลายเซ็นลิเวอร์พูลเนี่ยแชมเปี้ยนตอนปี
เฮ้ย
2019 มีบ๊อบบี้ฟิร์มิโนซึ่งจากเราไปแล้ว
ยัง
เขาไม่ได้ตายนะ
ไม่ได้ตาย
เขาไม่ได้ตายเขาไม่ได้ตาย
<laughs> แผ่นกล้องดูได้แผ่นกล้องดูได้ครับ
นี่แล้วอันนี้
นี่
นี่น้องสกาย ติด PDPA ไหมเนี่ยเอาน้องสกายออกกล้องได้ใช่ไหมนี่
ได้ได้
อยู่ข้างๆกับจอร์แดน เอนเดอร์สันตอน
จริงๆจริงๆสกายอยากไปจับมือกับอลิซงเบเกอร์แต่ดูอลิซงเนี่ยเห็นถุงเท้าเขียวปะ
The Match อ๋ออยู่นี้
โดนบัง
ทำไมพี่ไม่ใช้เนี่ย AI generative ตัดไอคนนี้ออกไป
ตัดคนนี้ออกมันก็ไม่เห็นอลิซงไง
นอกจากที่นี่เป็นแอนฟิลด์แล้ว นี่ พี่เหม็งเขามี gadget ทุกอย่างที่ซื้อมา ตั้งแต่รุ่นพ่อไม่ใช่รุ่นตัวเอง iPhone รุ่นแรกมา
AirPod
iPod ก็มี
Apple AirPod เออ
iPad
iPad mini รุ่น หนึ่ง
Apple Watch
Apple Watch รุ่นหนึ่ง
แล้วก็รูปสตีฟ จ็อบส์
ถูก
ตะเกียงกับถังกระถางธูปเวลาบูชาอยู่ที่
ไม่มีเขาเป็นเซนเขาเป็นเซน
อ๋อโอเคโอเค
นี่อันนี้ก็ได้มาจากที่นู่น Apple Park
อันนี้คือชีวิตด้านหนึ่งของพี่เหม็งขอ รู้จักพี่เหม็งในด้านการทำงานบ้าง
คืออย่างนี้ต้องเท้าความไปนิดนึงก่อนคือตอนพี่ตัดสินใจลาออกจากแบงค์เนี่ยตอนนั้นคือแต่งงานภรรยากำลังจะมีลูกท้องละ
ครับ ภรรยาคนนี้
มีคนเดียว
โอเค
ไม่เหมือนพี่แบงค์นะที่มีสองคน
โอ้โห
ตอนเราทำงานที่แบงค์อ่ะแบงค์ก็รู้ตอนนั้นเราแบบมันไม่ใช่ 9 to 5 ทั่วไปใช่ป่ะมัน 9 to 11 บางทีอะไรเงี้ย 9 to 12 ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยถ้าเกิดมีลูกปุ๊บเนี่ย0 ถึง 5 ขวบเป็น golden period ของเราที่เราจะได้อยู่กับลูกสนิทกับลูกคิดว่าถ้ายังทำงานอยู่ที่เดิมอ่ะมันไม่น่าจะได้ละก็เลยตัดสินใจอยากจะลาออกตอนนั้นเราก็เริ่มลงทุนในหุ้นแหละสมัยก่อนหุ้นที่เราอินเป็นหลัก
ซึ่งในนั้นก็คือ Apple นั่นแหละ
80% ของพอร์ตพี่ตอนนี้คือ Apple วันนี้ถ้า Apple ไม่ได้เจ๊งไปเท่ากับหุ้นเมื่อ10 ปีแล้วพี่ยังกำไรอยู่
ซึ่งพี่น่าจะสบายใจได้เพราะว่าปู่วอร์เรนก็ยังถือเกินครึ่งพอร์ตเลย
ก็ใช่ไงก็เลยตัดสินใจบอกเมียว่าแบบไปละแบบอยากไปอยู่ลูกจริงอะไรเงี้ยแล้วพอเสร็จแล้วก็มาเจอพี่กระทิงพี่กระทิงตอนนี้เป็น chairman KBTG แกก็บอกว่าเฮ้ยไอ้แมงเฮ้ยมาช่วยแบบปั้นสตาร์ทอัพปีหนึ่งได้ 10-20 บริษัทมาช่วยพัฒนาประเทศชาติช่วยสร้าง GDP ให้กับประเทศนู่นนี่โหแม่ง
อืม
vision แม่งใหญ่ว่ะ
อืม
แล้วได้ทำอะไรที่เกี่ยวกับ tech ด้วยเฮ้ยมันก็อินแล้วพอเราเข้าทำงานปุ๊บโอ้โหพี่กระทิงแม่งลาออกเลย
อืม
คือ <laughs> ไม่แต่แกก็บอกแล้วว่าลาออก
บอกช่วยสาน vision กูด้วยอย่างเงี้ย
อารมณ์ประมาณนั้นแหละ
<laughs> ถ้าเป็น run แบบเป็น director full time คือตั้งแต่ batch 3เป็นต้นไป
ใช่3ถึง3มันจะควบ2ลงมาด้วยแหละ
อืม
ก็คือ2 3ถึง7
สตาร์ทอัพมีตัวที่ชอบไหมโลโก้สีเหลืองๆเป็นตัว F อย่างเงี้ย
ต้องบอกว่าเป็น1ใน2ตัวที่ให้ ROI เกิน 1,000 เท่า
โอ้โห
นะอีกตัวหนึ่ง
อันนี้ตัวไหนอีกตัวหนึ่ง
Bitkub
อ่า
ก็ถ้าหลายๆคนอาจจะเคยเห็นพี่แจ็คเคมดีใช่ไหมก็ batch 3ก็สกูต้าพี่บอยพี่โก้ใช่ไหม
ใช่ แบบผมก็มีน้องเบล
batch 4 batch 4ก็มีฟินโนมีเบลมีเฟรชเกตใช่ไหม
Freshket อือฮึ
5 6 7ก็มีพวกหมอตั้มพวกอะไรไล่มาเรื่อยๆสตาร์ทอัพตัวดังๆ top ของประเทศพี่ว่าถ้า top 20น่าจะมี Dtac สักครึ่งหนึ่งอ่ะ
อา
นั่นคือส่วน่ที่เราลงทุนไป62ทีม
อือฮึ
72% secure foreign funding หมดเทียบกับในตลาดแบงก์ก็รู้ว่าสตาร์ทอัพแบงก์ 80% เจ๊งใช่ป่ะจะสำเร็จได้อย่าง Uber Airbnb แค่ 0.05 ใช่ป่ะอย่างน้อยๆเราได้ช่วยกับน้องๆกลุ่มนี้ที่สามารถเป็น1 milestone ให้เขาแบบเอื้อให้เขาเป็น springboard กระโดดก้าวถัดมา
ซึ่งด้วย track record ที่ดีนะมันก็เลยทำให้เปิดโอกาสให้ตอนที่พี่เหม็งคิดจะย้ายงานอีกรอบหนึ่งมาที่
ครับ ครับ
KT Venture เนี่ย
ครับ
เรื่องนี้มีผลได้ข่าวว่ามีคนโทรไปหามาชวนมาทำที่กรุงไทย
โอ้โห พี่พยง CEO แล้วแกก็โทรมาบอกเฮ้ยแหม่งได้ข่าวจะ
CEO ครับ
bye bye Dtac หรออะไรเงี้ยว่าครับพี่เฮ้ยมาช่วยพี่ช่วยชาติหน่อยวะเจอคำนี้เข้าไปช่วยชาติคือแม่ง
อืมอืม แล้วนึกถึงหน้ากรุงไทยนะตอนนั้นก่อน
แล้วกูก็ cannot say no นะแต่ก็ได้ถามพี่พยงเขาไปตรงๆก็สวัสดีครับพี่พยงเผื่อพี่ดูอยู่ถามพี่เอาจริงเหรอพี่จะเอาทีมผมอะไปทำงานในกรุงไทยจริงๆเหรอพี่พวกผมจะอยู่ไม่ได้อะดิ
อ่าฮะ อืม
ถูกป่ะ
อืมอืม
พี่พยงแกบอกว่าตอนนั้นแกก็แชร์ vision เลยตอนนั้นแกบอกว่าแกจะแบ่งstrategy กรุงไทยเป็น2ส่วนส่วนเรือเร็ว speed boat กับส่วนเขาเรียก carrier boat คือเรือบรรทุกที่ไว้ขนส่งเรือใหญ่กับตัวแบบไม่ได้เร็วมากแต่ต้องบรรทุกเครื่องบินซึ่งมันเป็น
อืม
core product ของประเทศซึ่งมันปรับเปลี่ยนได้ยากแต่ต้องมี แล้วก็ตัว speed boat เหมือนเรือเล็กต้องออกจากฝั่งก็ไปลุยเลยแม่งไปลุย
อืม เพลงบอดี้สแลมต้องขึ้นแล้วจนถึงตรงนี้
ถูก
จะออกไปแต่ขอบฟ้า สุดท้ายแม้โชคชะตาไม่เข้าใจ ใจยังคง
เพราะฉะนั้นการทำงานอ่ะแม่ง layer ไม่มีคือพี่ก็
อืม
report ตรงพี่พยงภาพมันเปลี่ยนเลยนะ vision จากเดิมที่เราจะ build startup ให้มันเติบโตได้ใช่ไหมอันนี้คือแบบ
อืม
startup ที่เข้ามาอยู่กับเราอ่ะต้องทำให้ประเทศชาติเติบโตได้คือแม่งคนละเกมแล้วอ่ะ
อืม อืมอืม
มันจะไม่เหมือนแบบว่า you invest exit unicorn ไม่ใช่ละ
ซึ่งมันหายากมากขึ้นไหมพอมันเป็นอย่างนั้น
โคตรยากดูไหมว่าอย่างหวยออนไลน์อ่ะเป๋าตังอ่ะ
อืม
มาจากไหนรู้วะ hackathon ในบริษัทเรานะเราคงไม่ต้องลง
อ่า อืม
detail รายละเอียดอย่างอื่นแต่ให้เห็นภาพว่าไอเดียเล็กๆเหล่านี้จากน้องๆพนักงานสาขาง่ายๆเนี่ยมันถูก เขาเรียก surround ขึ้นมาทำให้มันภาพมันใหญ่ขึ้นแล้วเอามาใช้มากขึ้นปัจจุบันเนี่ยงวดหนึ่งนี่ขายได้10ล้านใบแบบเร็วมากไม่กี่นาทีก็หมดละงานที่เราทำส่วนใหญ่ก็คือหาเทคโนโลยีพวกเนี้ยเข้าไป support ใน business ใหญ่ที่องค์กรต้องการ
อืม คือ Apple มันก็คือหนึ่งในสตาร์ทอัพแล้วพี่ก็ทำในธุรกิจสตาร์ทอัพด้วยมัน
ครับ
shape ให้วิธีการลงทุนของพี่เป็นอย่างนั้นใช่ไหม
การลงทุนส่วนตัวของพี่นะถ้าในหุ้นนะพี่จะลงทุนอะไรที่พี่เข้าใจพี่จำได้แบงค์เคยสอนพี่ว่านี่จำได้ตอนสมัยซิตี้แบงค์อยู่มักจะพูดว่าหน้าที่เราอะ
อือฮึ
เราคือมนุษย์เงินเดือน ไม่ใช่หน้าที่นักลงทุน ไม่ใช่หน้าที่ที่คนไปดูกราฟหุ้นตลอดเวลา ไม่ใช่คนที่มึงนั่งเฝ้ากระดานตลอดเวลา
อืม
you ปล่อยให้คนที่มันเฝ้าพวกนั้นทำงานให้ you ดีกว่า
อืม
นั่นคือสิ่งที่แบงค์สอนเฮียจิ้งจกทัก
ใช่ <laughs> ถึงขั้นจิ้งจกทักเลยว่ะทุก คน
real real อันนี้ real การลงทุนของพี่พี่ก็เลยลงทุนอะไรที่พี่แบบ passion กับมันมากๆ คือเรารู้จักมันมากพอ จนที่เราลงทุน พี่ยังจำได้พี่แบงค์เนี่ยเป็นคนเดียวที่บอกให้พี่ตอนที่ Apple ราคาตกบอกให้พี่ขาย ตอนที่ Apple ราคาขึ้นบอกให้พี่ซื้อเพิ่ม
อืม อืม
เพราะอะไร เพราะตอนนั้นพี่แบงค์บอกว่าราคาเพิ่มแล้วพี่เดี๋ยวมันเหมือนจะไปต่อพี่ถือต่อไปพี่ขายทันทีใช่ไหม
อืม
ตอนที่หุ้นราคาตกเฮ้ยพี่แบงค์อย่าเพิ่งซื้อเลยมันร่วงไปอีก แต่พี่จะซื้อทันที
อืม
ไม่ใช่พี่แบงค์ไม่เก่งนะ แต่พี่แบงค์เขามองภาพ macroeconomic ภาพหุ้น tech คือ
อืมอืม
90%ถูก ใช่ไหมแต่ว่าในหุ้นรายตัวเนี่ยพอพี่เข้าไปเพราะพี่เข้าใจ Apple ไงพี่จะรู้ว่าเดี๋ยวมันก็จะมี Apple Vision ไอ้มาใช่ Vision Pro มาเดี๋ยวเราจะรู้มี
อืม
Apple Car ออกมา
อืมอืม
เราจะรู้ iPhone แม่งจะเป็นยังไง
เอาหลอกถามกูนี่หว่าถ้ารู้ขนาดนี้แล้วที
ไม่
หลังทักมาอีกทีเดี๋ยวผมไม่ตอบแล้วนะ
ไม่ก็เฉพาะ Apple ที่ตัวเองชอบไงถ้าลิเวอร์พูลเข้าตลาดเราก็คงซื้อ
งอน อ๋อโอเค
ถูกไหมคือเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นมาพี่จะซื้ออะไร
<laughs> อ่าอ่า
พี่ซื้อหุ้น Apple หุ้น Facebook Amazon
อืม
Facebook ซื้อเข้าตอนเข้าตลาดใหม่ๆ Alibaba ซื้อตอนเข้าตลาด
อืม
IPO ทุกอันเขาซื้อตอน IPO หมด
อืม
Amazon ไม่ได้ซื้อ IPO เสียดาย
อืม
Tesla ก็ซื้อตอนที่มันต่ำๆโอ้โห
โหอเมซอนนี่ถ้าเข้า IPO นี่
ต้องเรียกเสี่ยแบงค์แล้วถ้างั้นนะ
นะ
เออ
ป่านนี้เราคงไม่ต้องมานั่งทำงานแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่ต้องมานั่งคุยกันอย่างนี้เลย พอด้วยคอนเซปต์แบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็มาดูสตาร์ทอัพ สตาร์ทอัพเนี่ยเราลงทุนที่เราเข้าใจไม่ได้หรอก เพราะสตาร์ทอัพมา pitch ไอเดียที่เราไม่เข้าใจ แต่ที่เราจะเข้าใจคือเราจะเข้าใจเราเข้าใจ
เออ
founder ด้วยความที่พี่ลงทุนใน early stage ไง
อืม
พี่จะดู founder เป็นหลัก
อืม
คือ product and service อะมัน pivot ได้ pivot ได้ถูกป่ะเรียก pivot pivot เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้แต่
อืม
founder มันเปลี่ยนไม่ได้ ถ้า founder มันไม่ได้เรื่องมันคือไม่ได้เรื่อง ถ้า founder มันอีโก้จัดมันก็คืออีโก้จัด
อืม
พี่ยังจำได้อยู่เลยว่าตอน mentor 10 คนอ่ะ9คนบอกว่า FINNOMENA แม่งเจ๋งมากนะเว้ยแล้วบอกจะไปต่อได้ไกลมาก
อืม
จนเนียยามาบอกพวก you ว่า you ก็คงได้ดี แต่ไปถึง 200 ล้านบาทอ่ะ you ก็น่าจะตัน treadmill you ไปต่อไม่ได้
อืม
แล้วพูดอย่างนั้นปุ๊บเนี่ย พี่เจษอ่ะณตอนนั้นนะ you เข้าใจว่าพี่เจษแม่งแบบ CMB Principal ไม่ได้เงิน 40,000 ล้านเหรียญมึงแม่งจบแบบเป็น IC Investment Consultant ระดับประเทศ เจอไอ้ฝรั่งหัวล้านมาบอกว่า
อืม
you คงตันที่ 200 ล้าน you แม่งจะเชื่อไหมอ่ะ
ทำไมต้องมีบูลลี่เนียวเขาด้วยเขาโหล้านอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ก็พูดเขาชอบเรียกตัวเองอย่างนั้น my eyeball ก็ฝรั่งแบบนี้เออมานั่งแบบแต่
<laughs> อ๋อ
9 คนใน 10 คนระดับโลกก็บอกว่าผ่านนะเว้ย
อืมอืม
you ต้อง gut feeling ขนาดไหนที่ you จะแบบ ถ้า you ต้องเป็นคนที่มีอีโก้อะ you ก็ไปต่อถูกป่ะ สุดท้ายจำได้เลยว่าพี่แบงค์แม่งแบบล้มกระดาน
อืมไพวอต
เออ pivot business model ทำแบบเรื่องอะไรต่างๆ
อืม
นี้มาแบบ จนวันเหมือนเมื่อ2-3 ปีก่อนได้คุยกับเจษบอกต้องขอบคุณเนียมากเพราะถ้าวันนั้นผมไม่เชื่อเนียป่านนี้ผมตันที่ 200 ล้านจริงเราไม่ได้เก่งเหมือน founder หรอก แต่เรามีบางมุมที่เราคิดว่าเออเราพอที่จะตบ
อืม
shape ให้เขาได้
นักลงทุน Early Stage เนี่ยอย่างที่พี่เหม่งเป็นนะ ในความหมายในความเข้าใจของผมก็คือพี่เหม่ง ข้อดีของมันคือ บริษัทมันยังไม่ได้มี Product มันยังไม่ได้มีใคร มันยังไม่มีใครรู้จักเยอะ ข้อดีคือมันถูก
ใช่ราคาถูก
<laughs> ข้อดีคือมันถูก upside มันเยอะ
ใช่
สตาร์ทอัพมันเป็นอย่างนั้น แล้ว founder เนี่ยเวลาเขามีvision หรือว่าคนที่มันเก่งๆจริงๆอ่ะมันเห็นกันตั้งแต่
อ่า ใช่
แรก ๆ แล้วคือบริษัทไหนจะไปได้ไปไม่ได้นะ
ใช่ ถูก
คือมันอยู่ที่เรื่องนั้นอีกอย่างหนึ่งคือ Product ถ้า Product มันฟิตอ่ะต่อให้เอาคนโง่มา
ใช่
run นะ มันก็ไปได้
ใช่
ถ้าใครที่จะเป็นนักลงทุนแบบว่าอยากได้ไม่ใช่10เด้งนะ อยากได้100เด้ง 1,000เด้งต้องเป็นอย่างพี่เหม็ง
เด้งพันเด้งอ่ะ แต่มีข้อเสียด้วยข้อเสียอย่าลืม
ต้องหาให้เจอ ข้อเสียคือ
80% เจ๊ง 10% เป็นซอมบี้
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้น 90% เจ๊งแล้วไงเพราะฉะนั้นการลงทุนใน Early State มันมีตัวนี้อยู่นะ
มันไม่ใช่ว่าซื้อไปติดแล้วปล่อยนะ
เออ ใช่
คุณก็ต้องขยันหาเพื่อ diversify
ต้องเข้าใจ ใช่
risk ของคุณด้วยเหมือนกัน
ใช่อย่างล่าสุดที่ซื้อไปเพราะลูกคือ Roblox ลูกเด็ก
ซื้อเพราะป้าเคที่ไงเลย
ไม่ใช่
ป้าเคที่ก็ซื้อ
เด็กเด็กโรงเรียนอินเตอร์แม่งเล่นทุกคน
อ่า
แล้วเราก็เห็นเขาเล่นแล้วก็เห็นแบบสักพักหนึ่งก็จะขอคือลูกต้องมา
ต้องเติมตังค์ต้องเติมตังค์
ต้องเอาอะไรมาแลกนะคือลูกต้องทำอะไรมาแลกนะยอมเลยแบบโอ้โหขยันเรียนจัดเลยแบบอยากต้องได้10 เต็ม10นะแต่ก่อนว่าทำได้2
อ่าฮะ เออ
3เต็ม10ใช่ไหมวันไหนบอกอะถ้าจะเอา Roblox ก็10เต็ม10มันยื่นมาเลยเนี่ยวันนี้10 10 out of 10คือตั้งใจก็ได้ไงคือก็มาแลก
เออ
Roblox ไอ้เราโอ้โหอย่างงี้แม่งอู้ฟู่ว่ะ
แสดงว่าเด็กเสพติด
กดเลยกดทุน Roblox ไปวัน
เป็นไง
ลงมาต่ำกว่า 50% แล้วเนี่ย ตัวแดงแบบแต่
<laughs>
anyway คือวิธีการลงทุนพี่เป็นอย่างนี้พอที่อะไรที่มันกำไรแล้วอ่ะพี่ก็จะมา
อืม
reinvest ใน Smile นะเข้าไลน์อย่างเงี้ยเอามา reinvest อย่างเงี้ยอย่างหุ้น
อืม อืม
Roblox ก็คือเอากำไรส่วนที่ได้แบบจากหุ้น Apple บ้าง Facebook บ้างบางส่วนก็มา reinvest ในหุ้น Roblox เข้าไป นี่แล้วดูไอ้ตัวนี้มันชอบเป็นอลีกับตัวนี้ไหม แต่เราไม่เอาตัวนี้ออกมาตัวนี้ดุ
เอาละฮะวันนี้คุยกับพี่เหม่ง <laughs> อะไรของพี่เนี่ยอาริซงเบเกอร์
เฮ้ยเราต้องโปรโมท
ขอบคุณพี่เหม่งมาก เดี๋ยวผมต้องมีภารกิจนะ เดี๋ยวผมต้องไปฟิลคลับไปเจอพี่หมู
เราจะไปกินวะเนี่ยสมศักดิ์ปูอบวุ้นเส้นวงเวียนใหญ่
สมศักดิ์ปูอบ
วุ้นเส้นวงเวียนใหญ่ที่เป็นมิชลินไกด์
คลิปนี้เรายังไม่ได้กินเลย
เฮ้ยต้องไป
ใช่ไหมเพราะว่ามีคนคอมเมนต์มาว่าเราควรจะเป็นสายกินและไม่ได้สายเรื่องลงทุนไป
เอางี้ตั้งแต่พี่กินไอ้พวกอบวุ้นเส้นมานะในชีวิตของพี่นะนี่แม่งคือที่หนึ่งในดวงใจแม่งไปกินทันทีที่อยู่ได้กินอันนี้ที่อื่นแม่งไม่อร่อยเลย นี่คือเรื่องจริงเดี๋ยวต้องไปลอง
เพราะฉะนั้นถ้าอยากกินที่อื่นอร่อย ไม่ต้องไปร้านนี้
ถูกต้อง
<laughs> เป็นอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันเดี๋ยวผมนัดพี่อีกทีนึง
เดี๋ยวไปลองเดี๋ยวไปลอง
เอาละฮะ เรามาตามนัดถึงร้านสมโพธปูอัดไม่ใช่
ไม่ใช่เฮีย
ร้านชื่ออะไรวะ
สมศักดิ์ปูอบ
สมศักดิ์ปูอบไม่ใช่สมโพธสมโพธชื่อพี่เหม่งพี่เหม่งช่วยแนะนำหน่อยว่าร้านนี้ทีเด็ดคืออะไรยังไงบ้าง
ร้านนี้นะมีเมนูอยู่แค่ไม่กี่อย่าง1มีปู2มีกุ้ง3มีหอยแล้วก็หอย4เมนูเป็นหลัก แค่นั้น
หอยแมงภู่กับหอยแครง
เออไม่แน่ใจถึงที่มีอย่างอื่นเพิ่มไหมแต่เท่าที่รู้คือไม่มี
มีแค่นี้เมนูมีกระดาษใบเดียว
ใช่แล้วสังเกตถ้าเกิดดูรอบๆข้างเนี่ยที่เราจริงๆเราไม่ได้นัดสาขานี้
ทำไมอ่ะ
แต่ไอ้แบงค์มึงมาผิดที่ มึงมาเราจะนัดสาขา original มันแต่ไม่เป็นไรสาขานี้ก็เหมือนกันเพราะเป็นลูกทำสาขา original เป็นคุณพ่อ
ตอนนี้มันแอร์เย็นๆ
แต่โอเค
ฝนตกแล้วทำไงอ่ะ
ก็นี่ไงสาขานี้คือได้ประโยชน์ตรงที่มีแอร์แล้วก็ชาวต่างชาติเลยเยอะเพราะคนจีนเขาจะ search ในไอ้ WeChat ใช่ป่ะเออแล้วเขาก็เจอที่นี่เขาก็มาที่นี่กันเยอะแต่ถ้าเกิดสาขานู้นจะเป็นคนไทยซะส่วนใหญ่ปูกับกุ้งเด็ดสุดละ เออแล้วหลังจากนั้นเขาก็เลยเริ่มแตกลายมาหอยด้วยแต่ก่อนมีแค่นั้น
โอเค
ต้องลองน้ำจิ้มเด็ด
แนะนำพี่แบงค์หน่อยต้องกินจานไหนก่อนอะไรไง
จานนี้ก่อนเลยครับ นะคลุกก่อนพี่แบงค์ต้องคลุกก่อนคือมันมีซอสอยู่ข้างล่าง คลุกให้แม่งฉ่ำๆนะ
เป็นไงพี่แบงค์
ดมดิดมดิ ทาง
กินคือวุ้นเส้น กับซีอิ๊ว
ลองมาชิมโผล่มาพอดี ได้โชว์กุ้งด้วย
ลองกันนะ
base เหมือนกันเดี๋ยวคนให้เดี๋ยวคนให้ถ่ายย่างถ่ายย่างนั่นน่ะเดี๋ยวคนให้มันต้องมาต้องคลุกก่อน คลุกเอาน้ำจิ้มมา
คราวนี้เราจะมาลองกับ ปูกับน้ำจิ้ม
เออต้องลองปูลองปู เด็ดจริง ย่านฝั่งธนรู้หมดที่นี่ เป็นร้านเก่าแก่
เราผมอยู่ฝั่งธนผมไม่เคยมากินเลยพี่
ก็มึงไง อยู่แต่ร้านอะไร
คนแบบปิ่นเกล้าพี่
เออ มันแบบโอ้ นี่เขามิชลินไกด์เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ น้องทานเลยครับทานเลยครับเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวพี่รอปูของพี่
น้ำจิ้มดี คือเวลากินอาหารทะเลนะน้ำจิ้มซีฟู้ดมันจะมีชัยไปกว่าครึ่งอร่อยหอยไปหอยแครง พอเข้าปากแล้วเปรียบเสมือนตอนนี้เราอยู่ในทะเลอันดามัน
มึงก็เวอร์ไป
แหวกว่ายอยู่กับ Little Mermaid เพลงต้องขึ้นแล้วเนี่ย
I want more.
เฮ้ยดีว่ะถือว่าเป็นร้านที่ เด็ดจริง วุ้นเส้นเข้มข้นปูสดหอยแครงโอเค เหมือนลงไปในทะเลอันดามัน น้ำจิ้มซีฟู้ดความเข้มข้นความเผ็ดถึง ใครอยู่แถวนี้ต้องลองเขามี Grab ไหมเขามี Grab มี
มีแต่สั่ง Grab ไปมันไม่อร่อยเท่ามากินที่ร้านเพราะอะไรรู้ว่า logic คือซอสที่บอกไงความทีเด็ดมันอยู่ที่ซอสมันเป็น secret sauce ของเขาต้องไปดูเขาไม่ยอมบอกทำยังไง
ผมไปแล้วมีคุยอะไรกับทีมคุยไปเลย
กินเลยครับหิวไม่ต้องหิวละ
A few moments later.
และแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ
น่าง่วงมาก
ดูสภาพเลยมันน่าง่วงขนาดไหนดูดิ
กี่จานกี่จาน
ดูดิ น้อง intern ยังแกะปูอยู่ข้างเลยหันไปดูนี่
บอกแล้วร้านนี้ทีเด็ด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 
ร้านนี้อร่อยมากร้านนี้อร่อยมาก มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วพี่เหม่งครับ
ครับพี่แบงค์
ฝากอะไรถึงนักลงทุนในแพลตฟอร์ม FINNOMENA นะวันนี้หน่อย
ครับ
แน่นอนว่าสถานการณ์ตลาดมันค่อนข้างยากลำบากนะ ซึ่งพอร์ตของภรรยาพี่ก็เช่นเดียวกัน <laughs> ที่ฝากฝังที่ฟิโนไว้
นี่คือโค้ชเป็น user ของเราด้วย
เป็น user เป็น user เป็นผู้ใช้งาน จริง
First user ด้วย First adopter อย่างที่บอกไปในรายการตั้งแต่ต้นแล้วเราไม่ได้มีหน้าที่เป็นนักลงทุนแบบมืออาชีพใช่ไหมครับเราให้ FINNOMENA เป็นคนลงทุน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถ้าสามส่วนตัวนะผมชอบเรื่อง DCA คือทุกๆวิกฤตของตลาดหุ้นนะครับมันก็จะมีโอกาสให้เรายิ่งมันร่วงเท่าไหร่เราก็สามารถที่แบบ DCA เข้าไปทยอยเพิ่มไปแต่ว่าจะเพิ่มอะไรส่วนไหนยังไงก็ต้องดูกับจริตที่เราตั้ง goal ไว้กับ FINNOMENA ว่าอย่างไรเราจะไปถึง mission อะไรยังไงได้เราก็คงต้องไปตามนั้นถ้าส่วนตัวก็คงแนะนำว่าก็ DCA ลงทุนไปเรื่อยๆในสิ่งที่เราเข้าใจในสิ่งที่คิดว่ามันเป็นอนาคตจริงๆส่วนตัวก็ดีกว่าลงไม้ใหญ่ๆไปสักไม้หนึ่งหรือว่าไม้เล็กๆไปอะไรเงี้ยบางทีมันก็อาจจะแบบไม่เข้าใจเดี๋ยวถึงเวลาก็งงๆอีกไม่รู้จะซื้อตอนไหนขายตอนไหนถูกป่ะก็ DCA ไปเรื่อยไปเรื่อยแล้วอีกสัก2ปี3ปีก็มาดูพอร์ตก็น่าจะดีครับ
หลังจากนี้ไป ถ้าเมื่อไหร่พี่เหม่งเขามาถามผมว่าหุ้นตัวไหนน่าซื้อผมจะมาบอกในรายการ เพราะเวลาผมบอกผิดปุ๊บหุ้นมันมักจะวิ่ง
ได้ ใช่
<laughs> เขาบอกให้ซื้อปุ๊บหุ้นมันมักจะลง
ถูก
<laughs> แล้วเดี๋ยวช่วยบอกกันอีกทีติดตามกันใน EP ต่อไปครับเราขอลาไปด้วย กุ้งตัวนี้ อร่อยอร่อย ไว้เจอกันทุกคนบ๊ายบาย
จัดไป สวัสดีครับ